อีซูซุ MU-X ครับ
Ay, con los otros nada de nada. Yo me voy con
เป็นรถที่ขายดีแล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีเลยนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็น Wake Wheel วี เอฟ ศูนย์หนึ่งสาม แน่นอนครับจัดทรงหล่อๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องเป็น Profender ครับในส่วนของด้านหน้ายังมีปีกนกอีกหนึ่งคู่นะครับ Isuzu MU-X ครับเป็นรถที่ขายดีแล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีเลยนะครับยี่ห้อนี้ Isuzu ประหยัดน้ำมันแน่นอนเครื่องยนต์ทนทานครับนี่คันนี้ฮะนำมาจัดทรงใหม่แม็กยางโช้คครับอ่ะเรามาดูที่ล้อแม็กกับยางก่อนเลยดีกว่าล้อแม็กเนี่ยเป็น Wake Wheel วี เอฟ ศูนย์หนึ่งสาม เอส ยู วี นี่ชื่อลายนี้นะเป็นสีดำเงา Gloss Black ฮะสีของ Wake เนี่ยมันงานละเอียดนะฮะแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อ flow forming น้ำหนักเบาเป็นโรงงานที่ดีที่สุดในไทยด้วยนะฮะคู่กับยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ที่เลือกสเปคขอบ สิบแปด เนี่ยเพราะลูกค้าเน้นวิ่งทางไกลมันจะให้ความนุ่มนะฮะซีรีส์หกสิบเนี่ยแก้มยางหนาให้ความนุ่มแน่นอนครับจัดทรงหล่อๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องเป็น Profender ครับนี่ฮะโช้คที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วตัวนี้เป็นโช้คของ Queen Series ฮะตัวสีแดงเนี่ยโช้คมาทั้งเบ้าสปริงนะฮะแล้วก็ standard ได้โหลดได้ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับด้านหลังเป็นโช้คที่มี sub tank นะครับปรับความหนืดได้ แปด ระดับเช่นเดียวกันครับพร้อมกับ coil spring นะฮะแล้วก็เบ้ารอง coil spring เพื่อปรับ standard ได้โหลดได้ด้วยนะครับทั้งโช้คหน้าโช้คหลังในส่วนของด้านหน้ายังมีปีกนกอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นปีกนกโหลดเพื่อที่จะจัดเอ่อเขาเรียกว่ามุมล้อตั้งศูนย์ล้อได้ดีขึ้นนี่ทำให้ล้อเนี่ยไม่หุบหรือว่าไม่แบะออกมานะฮะจัดมุมล้อได้ตรงตามสเปคฮะรถมันจิกโค้งได้ดีขึ้นครับแล้วก็ตัวนี้โหลดลงมาสองนิ้วเนี่ยมันทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นอีกอย่างหนึ่งเวลารถวิ่งเร็วเนี่ยรถไม่ลอยด้วยเกาะถนนดีขึ้นด้วยฮะแล้วกับโช้คที่มันปรับความหนืดได้เกาะถนนดีขึ้นนะฮะแล้วก็ขึ้นลงได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับโอเคฮะอยากได้ MU-X แต่งทรงหล่อๆแบบนี้แม็กยางโช้คจัดทรงให้เรียบร้อยติดต่อมาที่เราได้เลยครับขอบคุณครับ
Ay, con los otros nada de nada. Yo me voy contigo dando vueltas, baby. Ta, ta, dando vueltas, baby. Contigo sí, ay, nada, nada de nada. Voy contigo, ay, nada, nada de nada. Contigo sí, contigo sí, ay, nada, nada de nada. Voy contigo, ay, nada, nada de nada. Contigo sí, contigo sí, ay, con los otros nada de nada. Yo me voy contigo. Con nosotros nada de nada, contigo sí, contigo sí, ay, nada, ay, nada, contigo sí, contigo sí, ay, nada.